สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่บนเรือนะครับที่เรียกว่าเรือประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะครับของน้องๆคณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งวันนี้เขามีการแข่งขันเกิดขึ้น4ตัวอย่าง4ต้นแบบนะครับที่จะเป็นเขาเรียกว่านวัตกรรมเรือประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ซึ่งตอนนี้ผมนั่งอยู่กับกลุ่มของน้องๆต้นความคิดต้นแบบผู้คิดริเริ่มในการผลิตนะครับที่จะผลิตเรือต่างๆเหล่านี้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และจังหวัดต่างๆ เรามารวมกลุ่มกันได้ยังไงแล้วก็มีความคิดต่อยอดยังไงถึงมาได้เป็นเรือลำเนี้ย
ก็ช่วยกันทำครับส่วนมากก็ช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงถึงจะให้มันรับน้ำหนักได้ช่วยกันออกแบบว่าจะวางยังไง วางกระสอบว่าจะหาบรรจุให้มันรับน้ำหนักได้มากขึ้นยังไงออกแบบโครงเรือว่าหาอะไรมาทำเอาไม้มาต่อกันเพื่อให้เป็นโครงสร้างขึ้นมาครับ
ซึ่งเรือลำนี้นะครับจากที่ผมนั่งเนี่ยรู้สึกมันมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ทนทานสามารถรับน้ำหนักได้อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็ประมาณพี่เกือบสอบเป็น200กว่ากิโลนะครับที่นั่งรวมๆกัน เรือลำนี้เรามีความพิเศษยังไงแล้วก็มีการ มีเขาเรียกว่าจุดเด่นของมันทำมาจากอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จุดเด่นของเรือนี้นะครับ ก็คือสามารถรองรับน้ำหนักได้ มากพอสมควรนะครับ ก็คือจากที่เคยทดสอบก็น้ำหนักสูงสุดที่รับได้ก็ประมาณ 6-7 คนนะครับ ที่แบบ สบายๆและอาจได้ถึง 8 คนด้วยครับ ซึ่งน้ำหนักรวมที่ได้ก็ประมาณเกือบ500กิโลได้ครับ ที่สามารถรับน้ำหนักได้ โดยส่วนประกอบหลักก็เอามาจากขวดน้ำนะครับ ขนาด 1.5 ลิตร เอามาบรรจุแพ็คลงในกระสอบทรายครับ แล้วก็เอามา บรรจุเป็นรวมกันให้แน่น แล้วก็เอาไม้ทับลงไปครับ แล้วก็ตอก แค่ง่ายๆครับมีส่วนประกอบ2อย่าง2-3อย่าง
เรือประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้เหล่านี้จะต้องนำมาสาธิตการใช้งานจริงคุณสมบัติด้านต่างๆและต้องสามารถรองรับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่า160กิโลกรัม เรือแต่ละลำเกิดจากความร่วมมือผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ของสมาชิกในกลุ่มกลุ่มละไม่เกิน3คนจนได้เรือที่มีความโดดเด่นเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยพัฒนาจากข้อผิดพลาดด้วยการลองผิดลองถูกพร้อมกับลงมือปฏิบัติบนฐานทฤษฎีที่ได้เล่าเรียนมา
ตอนแรกนะครับที่วางแผนไว้ก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบอย่างที่เห็น เพราะว่า ถ้าหากว่าไม่ทดลองเนี่ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ แล้ววันแรกเราก็ทำมาแบบที่วางแผนเอาไว้ครับ แต่ว่าพอมาทดลองปั๊บมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือเรือมัน โคลงเคลงครับไม่สมดุลนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จนได้ลำนี้ครับ
เพื่อให้ประชาชนสามารถประดิษฐ์ได้ด้วยตนเองและสามารถนำเรือไปใช้ประโยชน์ได้จริงสิ่งสำคัญประดิษฐ์ได้จากวัสดุใกล้ตัวหาได้ง่ายในเรื่องกระบวนการและวิธีทำต่างๆจึงต้องมีรูปแบบและขั้นตอนที่ชัดเจน
วัสดุที่ต้องทำเนี่ยต้องหาง่าย แล้วก็วิธีทำก็คือ ง่ายแบบ
ผูกเชือกผู้หญิงทำได้
ไม่ยุ่งยากเกินไปแบบต้องตัดไม้เท่านี้นะระยะเท่านี้นะวิธีของเราคือง่ายๆ คือมีกระสอบหนึ่งใบมีขนาดขวดลองจุกขวดดูให้แน่นที่สุดเท่าที่จะแน่นได้แล้วก็มัดเชือกกัน
ค่ะ
วิธีอย่างนี้ง่ายๆค่ะ แนวคิดง่ายๆแรกอันดับแรกแนวคิดนะก็คือว่าคิดกันเองก่อนรอบแรกแล้วก็ คือรอบแนวคิดอันเนี้ยไม่ได้ search จากอินเทอร์เน็ตเลยก็คือคิดเองหมดเลยว่าจะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆค่ะมันจุกขวดไปเรื่อยๆปุ๊บขวดเริ่มเคลื่อนนะอะไรเงี้ยทรงตัวยังไม่ได้นะก็เริ่มเปลี่ยนเทคนิคหาเทคนิคใหม่โดยการเอาเชือกมัดขวดก่อนแล้วก็ไปใส่ในกระสอบอะไรอย่างนี้แล้วก็มัดอีกทีนึง
ทีมที่ชนะเลิศจะมีโอกาสนำผลงานของตนเองส่งเข้าประกวดในโครงการนวัตกรรมฝ่าวิกฤตอุทกภัยของสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เบื้องหลังเรือประดิษฐ์เหล่านี้มุ่งหวังให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของนักศึกษาบ่มเพาะจิตอาสาความสามัคคีและค้นหาเรือขวดน้ำต้นแบบสู่การใช้งานได้จริง
ดีกว่า แต่ว่าอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่า
ในภาวะวิกฤตที่อาจเกิดขึ้น
อย่างที่เห็นนะครับ
แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆแต่กลับยิ่งใหญ่ในด้านคุณค่าและการใช้ประโยชน์ต่อสังคมวรพัฒน์ โพธิภักดีถ่ายภาพทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ รายงาน